ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันหยุดสุดสัปดาห์ weekend วันนี้นะคะ พี่วิกมาแจกความสดใสพร้อมกับดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดง ซึ่งเป็นของใครไม่รู้นะคะ พี่วิกเจอวางอยู่หน้าห้องนะคะ ไม่มีโน้ตเขียน ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ไม่มีไลน์ส่งมาบอก ไม่มีแชทใดๆนะคะ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มี ไม่มีอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นของใครเนาะ ไม่รู้หยิบผิดมาหรือเปล่า ไม่รู้เขาส่งผิดหรือเปล่า ให้ผิดห้องหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ถ้ามันเป็นของพี่วิกจริงๆ วางไว้บนหน้าห้องจริงๆ พี่วิกก็เลย ขอใช้ช่องทางนี้แล้วกันเนาะ ฝากบอกเจ้าของดอกไม้หน่อยนะคะว่า เอ่อ ถ้า ถ้ารู้ตัวว่าเป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ เซฮัลโหลหน่อย บอกหน่อยว่าไอเนี้ยให้ทำไม จะให้ให้เพื่อขอโทษ ให้เพื่อ อย่างอื่นหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาคุยกันไหนบอกว่าจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็มาคุยค่ะ ไม่ใช่วางของไว้แล้วก็เจ้าตัวก็หายไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากบอกแค่นี้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่รู้ว่าเป็นใครนะคะ น้องๆ ถ้าน้องๆรู้ก็ฝากบอกคนนั้นด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อๆอาจจะเป็นแฟนคลับพี่วิกสักคนในนี้ก็ได้นะ ที่ส่งดอกไม้มาให้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้สวยๆใน เช้าวันทำงานอันแสนสดใส งั้นวันนี้ไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปเย็นนะคะ บ๊ายบาย see you นะ